โอ้ มีเจ้าที่ด้วยนะคะอันนี้ อันนี้มีเด็กด้วยนะคะ เป็นแฝด มืด เหมือนฝนจะตกนะคะเพื่อน มืดมากเลย มืดมากเลยนะคะ เหมือนฝนจะตก มาตรงนี้ มันก็จะมีเห็ดเยอะมากเลย เห็นไหมคะ เป็นหมู่ๆเลย อันนี้คือแก่แล้ว เพื่อนๆดูนะคะ มืดมากเลย เหมือนฝนจะตกนะคะเพื่อน ให้ชมบรรยากาศนะ อันนี้ก็อยู่คนเดียวนะคะ ตรงนี้ อีกคนเขาขับรถไปรอข้างหน้านะคะ ท้องฟ้า อันนี้ก็เป็นเห็ดอีกชนิดหนึ่งนะคะเพื่อน อันนี้ก็เป็นเห็ดอีกชนิดหนึ่งที่ว่ากินได้นะคะ เห็ดผึ้งเหมือนกันนะคะ เห็ดผึ้งขาลายนะคะเพื่อน ตอนนี้ฝนตกแล้วนะคะเพื่อนๆ เห็นก็เหยียบเห็ดนะคะ เหยียบเห็ดมา มองไม่เห็น มืดมากนะคะ ท้องฟ้ามืดมากเลยนะคะเพื่อน ฝนตกนะคะ เห็นไหมมันดำๆอย่างนี้แล้วใครจะมองเห็นใช่ไหม เจออีก มืดมากเลยนะคะเพื่อนๆนี่ก็คงจะ ไม่ได้ถ่ายอีกแล้วนะคะเพื่อนๆเพราะว่าฝนตกแล้วนะคะ ฝนตกแล้ว ฝนลงเม็ดแล้วนะคะ ฝนลงเม็ดแรงมากแล้วนะคะเพื่อน ดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแล้ว เพื่อนเห็นฝนตกไหมคะ เห็นไหม ฝนตกแรงๆยังเก็บอยู่นะคะเพื่อน เดี๋ยวเอาอีกสักคลิปเนาะให้มันได้คลิปหนึ่งก่อนนะคะทีนี้ก็จะ <coughs> ปิด เดี๋ยว เห็ดอันนี้ไม่รู้เห็ดอะไรนะคะเพื่อนๆ มีเยอะมากเลย ลักษณะดอกก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะเต็มป่าไปหมดเลยเยอะมากเลย แต่ว่าไม่รู้เห็ดอะไรนะคะ ตรงโน้นก็มีอีกนะคะตรงโน้น เห็นไหม กลุ่มใหญ่มากเลย ไม่รู้เห็ดอะไรนะคะ อันนี้คือเห็ดที่พวกเราเก็บอันนี้คือมีออเดอร์นะคะเพื่อนๆนี่คือมีออเดอร์นะคะ
อันปิดประตูน่ะ
นะคะ ฝนตกนะคะเพื่อนๆ
นั่นจะแอมแอมตามมัน
เจออีกแล้วนะคะเพื่อน
ไปเลยได้ปะเนี่ย
ฮะ
เอาไปหากันเลยไปหาโต๊ะ
นี่ก็อีกดอกหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เอาทางลงมาให้หน่อยเด้อเอ๊ะทางข่อยอยู่น้ำเจ้าบอกฮะ เดี๋ยวไป
อันเดียวอันนี้ก็จะได้เอาออก
มาดูเห็ดน้ำหมากนะคะเพื่อนๆ ดูความใหญ่ของเห็ดน้ำหมากนะคะ แต่ยันนี้ก็จะไม่เอานะคะเห็ดน้ำหมากวันนี้ไม่เก็บนะคะ ดูนะคะ ใหญ่มาก เห็ดน้ำหมาก ฝนตกแรงมากนะคะเพื่อนๆ ยันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆฝนตกแรงมากเลยนะคะ ดูนะคะ ฝนตก ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เห็นไหม ไปเมื่อ กลับ ไม่ไหวแล้วค่ะเพื่อนๆตกแรงมาก